ปัญหาทุกข้อแก้ได้ด้วยสติปัญญาศรัทธากุศลกรรมและสายกลางวันนี้ลุงจะให้เองเอาห้าคำนี้ไปใช้หันถ้าใครตั้งใจฟังลุงจะไม่คิดฆ่าตัวตายเลย หันหลังไอ้ที่นั่งหลังๆช่วยหน่อยนะลุงใช้พลังนะในการถ่ายทอดวันนี้ หันพลังลุงจะถูกทำลายโดยการคุยกัน เพราะลุงต้องการสมาธิ เองหลับลุงไม่ว่าเพราะกฎทองของชีวิตลุงก็คืออย่าสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นทันทีที่ไอ้หลานหันไปคุยกับเพื่อนเพื่อนหลานเสียสมาธิแล้วเขาเสียโอกาสวันนี้โอกาสที่ลุงจะเจอเองไม่ใช่ง่ายๆนะ โอเคไหม เพราะเดือนที่แล้วลุงบรรยายสี่สิบรอบอะ เพราะฉะนั้นถ้าลุงนัดไว้ลุงต้องมาแต่ถ้าลุงเกิดป่วยวันนี้เองไม่ได้เจอลุงนะ จริงไหมฉะนั้นการที่คนจะมาเจอกันได้ต้องมีบุญสัมพันธ์ระดับใดระดับหนึ่งอย่าทำลายบุญสัมพันธ์คนอื่น ถ้าเองจะหลับลุงไม่ว่าแต่อย่าคุยได้ไหม ขอร้องได้ไหมเพราะลุงปกติถ้าไม่มีกล้องขวางไว้เนี่ยลุงจะเดินไปถึงข้างหลังเลย แต่ตอนนี้เกรงใจพี่ช่างภาพเขา โอเคนะ แต่ไม่เป็นไรนะถ้าเองคุยมากๆลุงจะเดินไปถึงข้างหลัง สรุปแล้วลุงอยากให้ทุกคนได้อะไรที่ลุงโชคดีได้รับมาในชีวิต ห้าคำนี้วิธีจำง่ายนิดเดียว ให้ใช้อวัยวะในตัวเราเป็นเครื่อง ช่วยความจำทุกคนกรุณายกมือขวาแล้วกางนิ้วขึ้นมาถ้าลุงกระดิกนิ้วโป้ง สำคัญที่สุดให้นึกถึงคำว่าสติ โอเคไหม นิ้วชี้อีคิวสั่งอะไรครับปัญญานิ้วกลางสูงสุดคือศรัทธาทีนี้นิ้วนางจำง่ายแน่ๆเอาไว้ใส่อะไรคะ แหวนอะไรเอ่ย แหวนมั่น ถ้าเราทำเลวเขาจะมั่นเราไหม เราต้องทำกุศลกรรมโอเคไหม ตกลงทุกนิ้วมีตัวช่วยแต่นิ้วก้อยไม่มีตัวช่วยก็ให้จำตัวเดียวว่าตบท้ายด้วยสายกลางตกลงนิ้วก้อย นิ้วนาง นิ้วกลาง นิ้วชี้ และนิ้วโป้ง ง่ายไหมเนี่ย ถ้าง่ายลองเปลี่ยนจากขวาเป็นซ้ายดูจะจำได้ไหมไม่ต้องยกแล้วตอนนี้ ห้ามดูที่จอให้ดูที่นิ้วมือลุงถ้าลุงกระดิกนิ้วไหนให้พูดตามที่เราตกลงกันไว้นะครับ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยเอาล่ะ ตกลง อย่าโกรธลุงก่อนสี่โมงครึ่งอย่าเครียดและอย่าวิตกถ้าพูดถึงความตาย ถ้าเกิดอะไรที่ทำให้เราเสียสมาธิให้เจริญสติกลับมาได้ไหม เพื่อจะเข้านวัตกรรมนี้ถ้าได้ลุงขอบคุณ เพราะอะไร